วันนี้มาดูแปลงผัก ของพี่กบนะครับ น้องพี่ลุงนะครับ ที่คลองแปดนะครับนี่ครับ ก็จะมีมะเขือนะครับ พวกตะไคร้ มะเขือพริกนะครับ นี่ครับ เราจะเป็นพวกแตงร้านนะครับ จะมีถั่วฝักยาวนะครับ นี่ผลผลิตก็เก็บทุกวันนะครับ แปลงนี้ก็ได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ ของบริษัทนะครับ กิ่งทองใบหยก ก็จะเป็นพวก แร่เลดลาวานะครับ แล้วก็ใบหยก แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือฮอร์โมน กิ่งทองนะครับ กิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ ตัวนี้ช่วยให้การติดดอกออกผลนะครับ ลดการหลุดร่วงของผลนะครับ ช่วยในการเรื่องติดตาดอกนะครับ เพิ่มผลผลิตให้กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่นะครับ พื้นที่นี้ทั้งหมด7ไร่นะครับ คือทำเป็นสวนผักหมดเลย ก็มีรายได้ทุกวันนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูผลผลิตกันครับ ผลผลิต เป็นไงบ้างพี่เถียนจากใช้กิ่งทองแล้ว
ก็ ดีนะ
ดี
Okay.
ดียังไง ดีกว่ารอบที่แล้ว
ดีกว่ารอบที่แล้วยังได้ผลผลิต พืชผักก็งาม
พืชผักก็งาม ถั่วฝักสวยดีเนาะ
สวย
สวยกว่ารอบที่แล้วไหม
สวยสวยฝ่ามากเลยละ ทีแรกอะจะได้ที่ไหนล่ะ
นี่ก็เป็นแตงร้าน
จะพามึงไปถ่ายโทรทัศน์แล้วนะ
อันนนพี่ลุง
อันนี้แตง
นี่แตงร้าน
จะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ไม่ค่อยสวย
น้ำหนักดีไหมแตง
ดี หนักดี
Okay.
โอ้
จะใช้เหรอ
แต่ถั่วเนี่ยสวยเนาะสวยกว่ารอบที่ว่าพี่เถียนไปคัดนู่นเนาะไปคัดบ้านพี่ลุงอ่ะ
สวยกว่ามากเลยละ
อันนั้นนี่คัดออกเยอะเลย <laughs> แต่อันนี้แบบว่าโอ้โห มันตรงเนาะ ไม่ต้องคัดนั่นเลย
ไม่ต้องคัดมากแค่ชักสั้นกับพองออกแค่นั้นเอง
ใช่ แล้วรสชาติถั่วจะหวานกรอบนะครับ แตงก็เหมือนกันนะครับ น้ำหนักดีรสชาติหวานกรอบนะครับ นี่ใครอยากรับไปขายนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ พี่เถียนกับพี่ลุงนะครับ แม่ค้าท่านใดสนใจให้มารับไปขายได้ ราคาติดต่อเจ้าของสวนเองนะครับ
คุยกันได้
ราคาคุยกันได้เนาะ